ครับตอนนี้อ้วนช่างเถอะอยู่ตรงตลาดชลประทานนะครับ พอดีอ้วนช่างเถอะจะมาตลาดก็ มาเห็นอุบัติเหตุที่รางรถไฟ ไม่ใช่รางนะครับรางสายไฟของ รถไฟฟ้าสีชมพูนะครับ ได้ร่วงหล่นลงมานะครับ จุดเกิดเหตุหนักๆก็น่าจะอยู่ที่ตลาดกรมชลนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับ นี่นะครับสาย ที่มันร่วงลงมานะครับ มันก็จะร่วงลงมา อ่านี่นะครับร่วงลงมามาพาดตรงสายไฟ อ่าไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะครับ อ่าแล้วนี่นะครับมันร่วงลงมา อ่า นี่คือตัวสายรางไฟนะครับ นี่นะครับตัวรางไฟ ความยาวของมันนะครับ ตั้งแต่ปากเกร็ดนะครับ จนกระทั่งไปถึงห้าแยก อ่าไม่ใช่ครับไปจนถึง อ่าศูนย์ราชการจังหวัดนนท์นะครับ นี่นะครับก็คือ อ่าอุบัติเหตุ เหตุมันเกิดขึ้นราวๆช่วงประมาณตีห้าได้นะครับ อ่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลัง ทำการ อ่า รื้อถอนแล้วก็กำลัง ซ่อมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ ทำให้เสาไฟฟ้า เอ็นลงมาเลยนะครับนี่นะครับ สายมันร่วงลงมาพาด ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันร่วงลงมาพาดแล้วก็ทำให้ ตัวสายไฟฟ้าเนี่ยตัวเสาไฟฟ้านี่เอ็นเลยนะครับ เริ่มจุดเริ่มต้นหนักอยู่ตรง ชลประทานพอดีนะครับ แล้วก็ พื้นที่ เริ่มจากห้าแยกปากเกร็ดไปจนถึงชลประทาน ถึงชลประทานแล้วก็เลยไปจนถึงแครายเลยนะครับ นี่นะครับสายเขาเรียกว่ารางไฟนะครับตัวนี้ ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับทำให้รถ การจราจรติดขัดเลยนะครับต้องวิ่งรถด้านเดียวนะครับ วิ่งรถด้านเดียวอยู่ฝั่ง ฝั่งโรงพยาบาลชลประทานนะครับอีกฝั่งนี้ก็ปิดสนิทเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมีข่าวข่าวอะไรเดี๋ยวผมจะรายงานให้ทราบนะครับ
คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามอ้วนช่างเถอะด้วยนะครับปูนปูน